แล้วนะครับ อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่ในรายการภาษาอังกฤษวันละนิดจิตแจ่มใส วันนี้ผมจะมาเสนอคำว่าสองคำนั้นก็คือ forgive be reconcile เป็น verb แปลว่า ให้อภัยหรืออโหสิกรรม ยกตัวอย่างเช่น If anything happen to the doll, I the never forgive myself. แปลว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตา ฉันจะไม่ให้อภัยกับตัวเอง คลิปนี้ได้สาระกันไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม Fish Oil ขนาด 500 มิลลิกรัม 1 กระปุก 200 บาท
ใช่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะมีพวกคู่จิ้นด้วยนี่นะคะถ้า fish oil นะคะ กินคู่บำรุงสายตาถือให้พี่หน่อย อันนี้นะคะก็จะเป็นบำรุงสมองบำรุงสายตา 380 บาทส่งฟรีนั่นเอง มีคนคู่ fish oil ไปแล้ว แล้วก็มี
20 กระปุกส่งฟรีนะจ๊ะ
ใช่20กระปุกก็ส่งฟรีเช่นเดียวกันครับหรือว่าจะเป็นบำรุงสมองคู่กับบำรุงสมองนี่นะคะก็คือ บำรุงสมองบำรุงสมองคู่กับโคลินคิสนี่นะครับคู่นี้ก็เหมือนกัน 380 บาทส่งฟรี หรือจะเป็นคู่กับบำรุงสมองเพิ่มส่วนสูงนี่ครับคู่กับมิลค์แคซีนนะครับจะมีนี่อันนี้เป็นรสนมนะครับ จะมี 3รสนะครับมีรสนมมีรสโกโก้แล้วก็มีรสส้มนี่อันนี้เป็นรสส้มนี่ครับเพิ่มส่วนสูงเอง380 บาทส่งฟรีเหมือนกันและคู่สุดท้ายครับบำรุงสมองเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองก็380 บาทส่งฟรีเช่นเดียวกัน และถ้าใครอยากเรียนพิเศษกับพี่จ้าสามารถติดต่อได้ที่
ใต้คอมเมนต์นี้เลย
ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ